ไม่อยากเป็นโรคต้อกระจกให้ทำแบบนี้ เกิดจากเลนส์แก้วตาขุ่นมัวทึบแสงครับทำให้แสงเข้าไปในเลนส์ตาได้น้อยทำให้เกิดการมองเห็นภาพไม่ชัด หรือว่ามองภาพเป็นลาง หรือเกิดทำให้นะครับมองเห็นภาพสีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ วิธีดูแลดวงตาให้ห่างไกลโรคต้อกระจกให้ทำแบบนี้ 1 นะครับผม พยายามงดใช้หรือหลีกเลี่ยงครับยาหยอดตาที่ไม่จำเป็นครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลแก่ดวงตาของเราได้นะครับ 2 นะครับผมควรสวมแว่นกันแดดครับ เพราะว่ามันป้องกันแสงแดดที่จะทำร้ายดวงตาของเราได้ครับ 3 นะครับผมถ้าทำกิจกรรมหรือว่าทำงานที่ต้องใช้ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าดูมือถือเป็นนานๆครับ ควรหยุดพักสัก 20 นาทีครับ เพื่อให้สายตาของเราดีได้นะครับ 4 นะครับผมถ้าทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างหรือว่าทำงานที่ต้อง ตอกหรือว่า ขุดแรงต่างๆนะครับ ก็ควรสวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาของเราด้วยนะครับ 5 นะครับผมควรหมั่นกินผักผลไม้ในทุกๆมื้อ เพราะว่าผักผลไม้ครับจะช่วยดูแลบำรุงดวงตาและสายตาของเราได้นะครับ 6 นะครับผมควรหมั่นดื่มน้ำให้บ่อยๆให้ได้ทั้งวัน 6 ถึง 8 แก้วครับ เพราะว่ามันช่วยดูแลดวงตาและรวมถึงสุขภาพของเราครับ 7 นะครับ ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงรวมถึงดวงตาของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ